สวัสดีค่ะ ลูกค้าคะวันนี้นะคะข้าวฟ่างจะพามาชมตัว Mazda 2 นะคะ 1.3 นะคะ ตัว S Laser นะคะ ที่เขาเรียกว่าตัว SL นะคะ วันนี้นะคะข้าวฟ่างจะพามาดูตัว 4 ประตูในรุ่นนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะอ่ะตัวนี้ ตัวที่เขาโชว์อยู่นะคะ ตัวจะเป็นราคา 648 เลยค่ะ นี่นะคะ 648 นะคะอ่ะตัวนี้ส่วนด้านหน้าค่ะ เราจะดูจากข้างหน้ารอบคันแล้วก็ไปสู่ข้างหลังนะคะน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไฟ LED นะคะ ไฟ LED ได้ทำ running lamp นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้จะไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นการดีไซน์นะคะ การดีไซน์ของตัว Mazda 2 นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวล้อนะคะ ล้ออลลอยค่ะ ขอบ 15 นะคะ อันนี้คือพ่นสีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะอ่ะดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ กระจกนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีเราจะมีตัว Smart Keyless มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ กดปุ่มตรงนี้ ปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกประตูได้เลยนะคะ Smart Keyless นะคะ ข้างหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ด้านท้ายนะคะ ไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ไฟ LED ด้านท้ายนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ จุดที่ 1 นะคะ จุดที่ 2 จุดที่ 3 แล้วก็จุดที่ 4 นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ อันนี้ก็คือกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องมองหลังจะมีตัวเส้นนะคะ เว้นระยะให้ลูกค้านะคะ จะเตือนว่าเตรียมตัวระวังแล้วก็จอดให้กับลูกค้าด้วยนะคะอ่ะโอเคเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่ะ โอเคฝั่งนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะคือตัว Mazda 2 4 ประตูนะคะซีดานนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย นะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูตัวภายในกันนะคะ ว่าภายในตัว Mazda 2 เนี่ยรุ่น SL เนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค เปิดประตูนะคะ สามารถใช้ตัว Smart Keyless ได้เลยนะคะ มาดูนะคะ แผงข้างนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นตัวพับกระจกที่จะเป็นไฟฟ้านะคะไฟฟ้ากดล็อกรถล็อกรถนะคะ อันนี้ออโต้นะคะแผงประตูครอบคลุมสำหรับตัวคนขับนะคะพอเข้ามาข้างในนะคะ เบาะหนังนะคะ อันนี้คือ เป็น two-tone นะคะ two-tone นี่คือเบาะหนังแท้นะคะ หนังแท้ไม่ใช่กำมะหยี่นะคะ ลูกค้าไม่ใช่กำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะอันนี้เส้นสายเรียบหรูดูดีค่ะ เป็นการดีไซน์ของ Mazda นะคะ นี่พยางเนาะโลโก้ Mazda 2 เลย ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นแป้นคันเร่งออร์แกนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูตรง ภายในปึ๊บ พวงมาลัยตรงนี้นะคะเป็น multifunction นะคะ อันนี้ก็คือสามารถบวกลบผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ ข้ามเพลงเวลาที่เราแบบ ฟัง YouTube ฟังจุกฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถข้ามเพลงได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวรับสายวางหู โทรศัพท์โทรเข้าโทรออก คุยผ่านตัวรถได้เลยนะคะ ก็จะลิงก์ผ่านตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control ค่ะ Cruise Control แบบคงที่นะคะ ลูกค้าตั้งความเร็วไว้ที่ 100 นะคะ รถก็จะวิ่ง 100 ให้นะคะ แล้วก็ถ้าตั้งไว้ที่ 120 รถก็จะวิ่ง 120 นะคะ เป็น Cruise Control ค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าจอเรือนไมล์เรียบหรูดูดีสวยงามเลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ จะเห็นปุ่มตรงนี้นะคะ เป็น LED นะคะ ตัวนี้จะบอกความเร็วสะท้อนเรือนไมล์ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เรือนไมล์จะโชว์ตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องก้มดูตรงหน้าปัดนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าจอค่ะ ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเช็คดูว่า กี่กิโลครบกำหนดเช็คระยะ แล้วก็ฟังเพลงเชื่อมต่อ YouTube รวมไปถึง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมเป็น GPS มือถือได้เลยนะคะ ก็จากหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ นี่การดีไซน์นะคะ เป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังนะคะ Air Auto นะคะ ปรับอุณหภูมินะคะAir Auto ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะ รวมไปถึงคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว ตรงนี้นะคะเอาเกียร์ก่อนนะคะ เกียร์เนี่ยก็จะมีเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual นะคะ manual เนี่ยได้ถึง 6 เกียร์เลยนะคะ อันนี้ต้องกดตรงนี้เนาะมันถึงจะสามารถเลื่อนได้พอดีว่ามือจับกล้องอยู่นะคะ ลูกค้า เกียร์ก็ตรงนี้เนาะแล้วก็เบนซินนะคะ ของเราจะมีโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ กดขึ้น1ครั้งค่ะ จะโชว์หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ขึ้นว่าโหมดสปอร์ตค่ะ ไม่รับแล้วก็กดลงก็จะหายไปค่ะ แรงม้าแรงบิดจะทำงานเต็มกำลังค่ะ การออกตัวจะไวขึ้นนะคะ อันนี้ตัว เมนูทางลัด ของตัวหน้าจอนะคะ เพื่อไม่ให้ละเว้นสายตาจากการขับขี่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของการขับขี่นะคะ ต้องมา control ตรงนี้ค่ะ กดซ้ายกดขวา ต้องการก็กดลงอย่างนี้ค่ะ ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ นะคะ นี่ก็ตรงนี้ปึ๊บนะคะ ฝั่งนู้นก็ฝั่งคนผู้โดยสารตอนหน้านะคะ อันนี้ก็คือส่วนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังเนาะส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ไฟข้างบน วิสัยทัศน์แบบนี้ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เราเขาก็จะพาไปดูตัวท้าย4ประตูนะคะ ท้าย4ประตูว่าเป็นยังไงนะคะ เราสามารถปลดล็อกผ่านตัวรถได้ นะคะ ปลดล็อกผ่านกุญแจได้ ปลดล็อกผ่านประตูตรง4ประตูได้นะคะ แต่ปลดล็อกตรง4ประตูเนี่ยลูกค้าต้องมีกุญแจอยู่ที่ตัวเองด้วยนะคะโอเค ไปได้เลยนี่ค่ะปลดตรงนี้เลย โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เปิดแล้ว โอเค นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้าย4ประตูนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ สามารถพับเบาะได้เป็นเบาะพับเป็น 40-60 นะคะ อันนี้เราก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าก็ดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาพับค่ะ เวลาพับนะคะ ลูกค้าเนี่ยต้องมาพับฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้เราดึงทั้งสองฝั่งแล้วเนาะ เราจะพับทั้งคู่เลยนะคะ โอเค นี่นะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องกดปุ่มก็คือดันลงปกตินะคะ นี่ก็จะพับอย่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ อันนี้ติดตรงนั้นอ๋อ เขาต้องไปดันลงแล้วโอเค นะคะ โอเค นี่ อันนี้คือการพับเบาะนะคะ การพับเบาะ นะคะ การพับเบาะ ทีนี้เรามาดูตรงด้านท้ายเนาะ ด้านท้ายพับเบาะ นี่เลยค่ะ กว้างไหมคะ กว้างไหม ซูมเข้าไปเลยค่ะ เนาะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อันนี้คือการพับเบาะนะคะ ก็แบบเวลาที่เราแบบ ใส่ของยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราใส่ของยาวกรณีจะดึงขึ้นไปนะคะ ดึงขึ้นก็พับขึ้นไปปกติเลยค่ะ ดึงอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็ดึงขึ้นได้แล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะคะ ดูนะคะ โอเค นี่เลย โอเค ภายใน รีเซ็ต รอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของส่วนตัวของ Mazda 2 นะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะตัวของ Mazda 2 นะคะ ราคา 4 ประตูกับ 5 ประตูนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ 4 ประตูกับ 5 ประตู ราคาเท่ากันนะคะ จะมีเฉพาะตัวค่าสีค่ะ ค่าสีนะคะ ค่าสีแดงเนี่ยค่ะ สำหรับตัว Mazda 2 นะคะ คือ 12,000 นะคะ แล้วก็สีเทาที่เราดูกันเมื่อสักครู่นะคะ สีเทานะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะนะคะ แล้วก็สีขาวมุก ขาวมุก ขาวมุก น่าจะอยู่ด้านหน้าโชว์รูม จะเหมือน CX-5 นะคะ ที่จอดอยู่หน้าโชว์รูมจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ 7,000 บาทนะคะ นอกนั้นจะฟรีค่าสีค่ะ พวกสีดำสีอะไรอย่างเงี้ย บอลเงิน สีดำ สีบอลเงิน สีน้ำเงิน ดำน้ำเงินบรอนซ์เงินแล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ ขาวเซรามิกนะคะ อันนี้ก็จะฟรีค่าสีให้กับลูกค้านะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะคะเขาต้องขอแนะนำตัวนะคะ ก็คืออยู่ที่ Mazda วงเวียนพระราม 5 นะคะ ตรงวงเวียนพระราม 5 นะคะ ฝั่งตรงข้าม The Walk ค่ะนะคะ ฝั่งตรงข้าม The Walk วงเวียนพระราม 5 นะคะ ข้างๆโฮมโปรนะคะ ลูกค้า ส่วนโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเนี่ยในช่วงนี้เลยนะคะ กรณีลูกค้าเนี่ย มีกำลังที่จะต้องดาวสูง อยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะทำให้ลูกค้าได้ถึง 0% นะคะ ในรุ่นของ Mazda 2 นะคะ ได้ถึง 0% นะคะ หรือว่าดาวน้อยผ่อนสบายจะเริ่มต้นที่ 9,999 บาทนะคะ หรือลูกค้าต้องการตัว ล้อแม็กนะคะ ชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องการฟิล์มดีๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยรายละเอียดได้นะคะ ศูนย์ที่นี่ก็เปิดค่อนข้างนานแล้วนะคะ แล้วก็ จัดหนักจัดเต็มค่ะ ก็สู้ทุกเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ศูนย์บริการเราครบวงจรนะคะ ซ่อมสีตัวถังทุกอย่างครบวงจรนะคะ เข้าที่เดียวจบได้เลยนะคะ เอาละค่ะลูกค้า เดี๋ยวรีวิวคลิปนี้ในตัวของ Mazda 2 นะคะข้าวฟ่างก็จะจบแค่นี้ถ้าสมมติลูกค้าอยากจะเห็นตัว 5 ประตูข้าวฟ่างขออนุญาตซูม 5 ประตูให้เห็นนะคะ 5 ประตู อันนี้คือ Mazda 2 1.5 นะคะ ดีเซลนะคะ XDL 5 ประตูค่ะนะคะ ตัวนี้ล้อก็จะเป็นแบบขอบ 16 นะคะ ล้อจะต่างกับตัวเบนซินนะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ดีเซลของเราจะแรงเร็วนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ